มีต้องสร้างเหรอค่ะ
ได้อยู่สมาธิแต่ว่าความเป็นจริงถ้าออกจากสมาธิมาแล้วอายตนะมันเปิดแล้วสมมุติมันยัดเข้าไปนี่ มันบ่ทันดอก
ค่ะ
สร้างแลนมาที่ไปนั่งสมาธิแดงได้เนาะ
นั่งลงนั่งลงไม่ได้ได้เนาะค่ะ
อืมนั่งบ่ได้ดอกจะเรียนหนีเนี่ย <laughs> ตัวไว้ตัวมันเนี่ย
เขาน้อยแบบให้มาเถอะเนาะเขา
อืม
เขาก็เข้า เอ่อเขาก็ ต้องการที่จะปฏิบัติแต่เขายังไม่เข้าใจนะคะ
เออบ่เข้าใจในการทำงานของอายตนะ
แม่
สมาธิเนี่ยอาตมาบอกเลยว่า สมาธินี่ถ้าเป็นเข้าไว้ซั่นมันจะเป็นสมาธิหัวต่อซื่อ ปัญญามันสิบ่เกิด
แม่
ก็คือในเรื่องของการศรัทธาครูบาอาจารย์ซื่อ
ค่ะ
แต่ว่าความมันจริง มันก็คือปัญญาวิมุตติต่างหาก ที่ว่าออกจากสมาธิมาแล้วมันกระทบทั้งตาทั้งหู คนเว้าให้คนย่องนี่ เขามาให้มาด่านี่มันสามารถที่จะตัดบ่ให้มันแทงเข้ามาข้างในข้างในนี่ได้
มันยังมี
สมมุติ
ค่ะ
อืมฮู้จักอยู่คนด่า เสียบก็เสียบอยู่คนเฮ็ดเสียบเนาะงามก็งามอยู่ก็ย้อนบุญ ที่เขาเฮ็ดมา แต่ว่าบ่ได้สามารถที่เข้าไปปรุงแต่งจิตใจเพิ่นได้บ่ได้ไปฉาบทาได้บ่ได้ไปสั่งไป มักได้อีกแล้ว ปัญญาของเพิ่นนี่จะรอบ หรือสัมมาสตินี่เต็ม สัมมาสมาธินี่เต็มเพื่อนแต่ว่าเพิ่นจะในเรื่องของการ เข้านิโรธสมาบัติบ่ได้ซื่อ กระดูกบ่เป็นพระธาตุดอก แต่ว่าการจะเป็นพระธาตุนี่บ่ได้ฟันธงว่าเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวบ่แม่น ได้เพียงกำลังของฌานและสมาธิซื่อ พระอรหันต์ชนิดนี้ถึงจะกระดูก เป็นกระดูกซื่อ มนวังคีสะในข้อกะโหลกกันบ่พระพุทธเจ้า
เขาเขายังมีตัวตนอยู่ค่ะ
เออก็มีหั่นแหละถ้าบ่มีตัวตนทำลายมันได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เข้าท่า แต่ว่าศีลก็มีแน่นอน
ค่ะ
เออ
สิ่งสิ่งของเขาก็ครบแล้วโดยที่ แล้วก็ไอ้ มักมักแปดเขาก็ เขาก็มีนะคะ เบิ่งการปฏิบัติในเฮือน
เออ
ของเขานะคะ
มรรคแปดพระพุทธเจ้าเพิ่นวางไว้มันกว้าง ครอบคลุมในฮอดโยม โยมเอาเงินเอาทองบ่ได้ผิดเด้ล่ะ ศีลห้าเนาะ ศีลห้าศีลแปดศีลสิบ โยมเฮ็ดนี่ได้อย่างเดียว แต่ว่าพระเฮ็ดบ่ได้ ลืมไป ลืมเลย พระทุกมื้อนี่ลืมเพราะหยัง ลืมคิดว่าเจ้าของบวชแล้ว ลืมไป ไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาสามตัว เพิ่นให้ศึกษา
ค่ะแล้วครูบาอาจารย์ที่สอนที่ครูบาอาจารย์ของเขาคือ ศีลเขาไม่ครบอะค่ะ ครูบา
ถ้าศีลบ่ครบนี่บ่สามารถจะทำลายศีลปตปรมาสได้ โยมนี่มีศีลห้าเป็นสัจจะ ถือว่าเขาเว้าเรื่องศีลมันก็เฮ็ดยากได้เนาะ เอาทุจริตสารเลย
คือว่าสอนได้น่ะนะคะแต่ตัวเองเอ็ดไม่ได้น่ะนะคะ
กายทุจริตนี่เขาบ่ได้ไปลักของเขาไปปล้นเขานี่บ่ได้ไปผิดลูกผิดเมียเขา อดีตมันผ่านมาแล้วอนาคตมันก็ยังมาบ่ถึง เอานี่แล้วไว้ก่อนเนาะ กูไปหาข่าวผู้ใดเนาะ ข่าปูข่าปลามันสิเป็นหยัง แม่นบ่ ข่าเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ฟัง บทอนุปุพพิกถานี่ดีได้อค่ะ
ก็ดีหั่นแหละ
เข้าพระโสดาบันได้แบบว่าอ่านแล้วง่ายนะนะคะ
อืม
เอ่อ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเทศน์แต่อนุปุพพิกถาเด้เพราะว่าคนนี่ถ้าเว้าเรื่องนิพพานเพิ่นบ่เว้าดอก คนสิปล่อยทิ้งเหมือนทุกมื้อนี่บัวขี้แบ้ที่ไปเกิดกลางหนอง ผักพองสิหนีเมื่อโพ้นปวงใบเป็นต้น แม่นบ่ฆราวาสนี่สามารถประกาศตัวได้เลยว่าบรรลุธรรมได้คู่มื้อนี้ แต่ว่าพื้นฐานจริงๆธรรมมันลึกซึ้งจริงๆ นักปราชญ์ก็ถมไปแล้วน้ำมัน แต่ความเป็นจริงก็ลึกคือว่าล่ะมันเกิดบ่ได้ แต่ว่าเขาก็เว้าไปจังซั่นล่ะแบบกำปั้นทุบดิน ไผใจเศร้าหมอง โยมแม่วันนี้พาใจเศร้าหมองอยู่บ่ ขาสมองเอาออกมาด้วยสิล้างให้เขาว่า เอาออกมาได้บ่ บ่ได้เออเขาก็เว้าไปขนาด บ่ออกมาบ่ได้เพราะว่าบ่เว้าแบบกำปั้นทุบดินนะ แบบบ่มีหลักฐานหรือว่าสิ่งที่รองรับนี่ แต่ในเรื่องของอริยมรรคมีองค์แปดพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ เว้าไว้กว้าง ครอบคลุมถึงโยมเลยศีลห้าศีลแปดนี่ฆราวาสฆราวาสบรรลุธรรมเลยแต่ฆราวาสนี่ ยังจัดอยู่ในทานอยู่ ทานเลยศีลภาวนาเพราะว่าอย่าง ญาติโยมนี่ ยังมีทรัพย์ภายนอกอยู่ ยังมีเงินทองอยู่มีข้าวของอยู่นำทำมาค้าขายอยู่ แต่ว่าสมณะนี่เหมือนนางพิมพาที่ ให้พระราหุลไปขอทรัพย์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ให้ลูกชายนี่ไปขอทรัพย์สมบัติจากพ่อเด้อ เพราะว่าพ่อนี่เป็นผู้มีทรัพย์สมบัติหลาย พระราหุลก็ไปเลยแล้ว ไปหาพระพุทธเจ้า แม่ว่า พ่อนี่ทรัพย์สมบัติหลาย ขอแน่นะ โอ้ พระพุทธเจ้าก็เล็งเห็นว่า โอ้ย ถ้าเฮาให้ทรัพย์ภายนอกแก่บุตรของเรานี่ เขาก็ได้อยู่เพียงชาตินี้ เฒ่าแก่มาก็ตายที่มือซื้อแบมือเปล่งแสงอยู่ ว่าสิให้ลูกลูกก็ตายแบมือเปล่งแสงอยู่ ว่าให้หลานหลานก็ตายแบมือเปล่งแสงอยู่ เพิ่นก็เลยบวชให้เลย ให้พระสารีบุตรนี่บวชให้เลยเป็นอุปัชฌาย์ การบวชนี่ก็คือ เพิ่นได้ให้อริยทรัพย์ ทรัพย์เจ็ดประการแก่พระราหุล ทรัพย์ภายในนะ คนที่มีทรัพย์ภายในจะบ่ไปหาทรัพย์ภายนอกเด้ โยมแม่ต้องเข้าใจเด้ แม่นบ่ เพราะ รวยแล้วบ่เอาแล้วนะ เว้าภาษาบ้านๆเฮานะ <laughs> บ่แม่นรวยแล้วอยากเอาอีกอยู่เด้ มันบ่แม่นเด้ มันคนละอย่างกันเด้
ทรัพย์ภายในเจ็ดประการมีเท่าไหร่เนี่ยคะ
เอาก็มีศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ จาคะ ปัญญาสัจจะ ศรัทธา
ค่ะ
ศีล จาคะ
ค่ะ แม่นบ่
อะไรไหมเนาะ
ค่ะ
ศรัทธา
ค่ะ
ศีล สัจจะ
อาจจะ
หิริ
เออโอ
โอตตัปปะ
ค่ะ
จาคะ
ฮิ
ปัญญา
ฮิริกับโอตตัปปะเนี่ยแยกกันแม่นบ่คะ
คนเลยโตคนเลยโต
ค่อยค่อย
บอกมาสามเดือนแล้ว
ถ้าถ้ามันไล่แบบนั้นมันจำบ่ค่อยได้แต่ถ้าว่าเออตัวนี้
อื ม มันเป็นทรัพย์ภายในตัวแม่
ค่ะ
แต่ว่า ในมรรคอริยมรรคดงมีองค์แปด ความคิดนี่ต้องชอบนะ คิดว่าหยังคิดจังได บุญมีอีหลี บาปมีอีหลี การกระทำของเฮานี่มันต้องส่งผลนะ เฮาก็ทำสิ่งใดลงไปแล้วมันจะส่งผล บ่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมบ่ดี เฮาต้องเป็นผู้ได้รับกรรมนั้นแน่นอน เป็นหยังคนคือหน้าตาบ่คือกันซั่นนะ ฐานะคือบ่ซ้ำกัน อายุบ่ซ้ำกัน สุขภาพบ่ซ้ำกัน การบ่มีโรคนี่เป็นลาภอันประเสริฐนะ จะเอาเงินแสนล้านล้านมาซื้อเอาก็บ่ได้ เพราะว่าหยัง โลกมันเป็นของคู่โลก แล้วมนุษย์นี่มันก็เป็นร่างของโลกอีก
สมมุติว่า บุคคลคนหนึ่งเกิดมาชาติหน้าเยี่ยงงาม
อยากงามต้องรักษาศีลนะ
ต้อง
อยากงามอยู่บ่ <laughs> อ๋อ
ไม่ค่ะแต่ถามถามพูดถึงว่าคนคนนึงอะนะคะ
อืม โอ้
ค่ะ
เขาเคยรักษาศีลมา
แต่ถ้าเยอะหน่อย
อยากรวยก็ให้ทานรักษาศีลนี่แหล้ว แต่ว่าเพิ่นก็ยังว่าสรุปศีลในศีลเลนะสุคติงยันติ คนจะมีความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา คนจะมีโภคทรัพย์ทรัพย์สมบัติ ได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย คนจะเท่าเข้าถึงความสงบเยือกเย็นได้ก็เพราะศีล จนเข้าถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีล เพราะศีลนี่มันจะเป็นฐาน ฐานรองรับคุณธรรม ก็ถึงว่าไว้ว่าทุจริตสามมันล่ะ เฮาบ่ได้ไป ลักของไผ อยากได้ก็ขอเอา ขอบ่ได้ก็ซื้อเอา ซื้อบ่ได้ก็บ่เอาดอก ถ้าบ่ให้ก็ได้ <laughs> เออ เฮาบ่ได้ไปพูดผิดในกาม แม่นบ่ล่ะ เฮาบ่ได้ไปเอาผัวเขา อดีตมันผ่านมาแล้ว อนาคตมันก็ยังมาบ่ถึง สิ่งใดก็อย่ามันดอก อย่าไปทุกข์ใจเสียใจ แล้วก็การ ฆ่าเนี่ยก็ มีแต่ฆ่ามนุษย์เท่านั้น มนุษย์เป็นหยังคือว่ามนุษย์นี่สามารถจะบรรลุธรรมได้เด้ สามารถจะฟังธรรมเข้าใจธรรมได้ สามารถบรรลุธรรมได้ เพิ่นนึงว่าฆ่ามนุษย์ถึงจะขาดศีลข้อหนึ่ง แต่ว่าฆ่าปูฆ่าปลาเอาครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อืม เอาครึ่งหนึ่ง เลี้ยงผัวเด้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเด้เนาะ มันก็คืออยู่ได้ล่ะ ไปซื้อมันก็คือสิบ่แล้ว เลี้ยงแล้วง่ายนี่แหละ จังได๋ แม่นบ่โยมแม่ เออ
เฮ้ยพ่อใหญ่เลิศอยากกินอิหยังก็เพิ่นไปหามาให้ผัวเพิ่นกิน
<laughs>
นะ
ก็ธรรมดา คนที่ทำหน้าที่เป็นภรรยาต้อง
นั่นดี
ว่าง่ายในเรื่องของอาหารการกินหรือว่าภาระหน้าที่นี่
ก็คือทหารนี่แหละเนาะ
มันต้อง
รักษาชาติก็ได้นี่ก็ต้องรักษาความเป็นมี <laughs> อาหารให้กิน
อื ม
ผู้ขาละคิดพ่ออันมัดมี่กับพระเวสสันดร ผัวอยากอ้อมเขียดน้อยก็ไปหามา
<laughs> พอเวียดมันกินแต่หมากไม้แม่นบ่
เอาบ่ไปหาหั่นนะ
โอ้
ไปหา
ก็ธรรมดาก็บ่ได้ว่าหยัง แต่ว่ามื้อหนึ่งที่เฮาเฮ็ดบ่ได้หาบ่ได้แล้วศีลนั้นมันจะเป็นสัจจะเอง แต่ว่า อาตมาถึงว่าว่า ผู้ที่ มีอุดมการณ์ ถ้าอุดมการณ์เฮาตั้งไว้ว่ามื้อหนึ่งศีลของเฮามันจะเป็นสัจจะให้ได้ ต่อหน้าแล้วก็ลับหลัง เพราะว่า รักษาศีลนี่มันบ่ได้ทุกข์เด้ อัศวินจะก้าวลงสู่สนามรบก็ไม่ทิ้งลีลา อ้อยแม้จะเข้าหีบยนต์ก็ไม่ทิ้งรสหวาน บัณฑิตประสบทุกข์ก็บ่ทิ้งทิ่มธรรมนะ คนจะบ่ทิ่มธรรม ความจริง ขาเฮาตั้งไว้จังซี่ มื้อหนึ่งคือยังซ้ำยายเฒ่า ขาบ่ได้แล้ว เฮ็ดบ่ได้ดอก สักไม้เฒ่าจึกจักจึกจักนั่นไปบ่ได้ <laughs> คันไปซิดเบ็ดไปบ่ได้ดอก <laughs> หาเขียดน้อยก็ไปบ่ได้ดอก <laughs> โยมแม่วันนี้พาไปหาป่าอยู่บ่บ่ไปแล้วมั้งเนาะ อืม อืม เพิ่นบ่หาอยู่หากินเนาะ เพราะว่าศีลเพิ่นมันก็มีอยู่แล้ว ศีลจะเป็นสมุจเฉทเป็นในตัวไปเลย ถ้าคนที่ว่าเข้ามาแล้วเข้าใจแล้วก็ว่า สิ่งที่เราจะนำไปได้ก็คือมีแต่บุญกับบาป บุคคลคนนั้นจะมีหิริ
ค่ะ
ความเกรงกลัวต่อบาปกรรมที่ว่ากรรมเฮาคือการกระทำมัน ฆ่าปูฆ่าปลาก็ฮู้น้อยจริงอยู่ แต่ว่าเฮ็ดดูๆมันก็เป็น
ถ้า
นิสัย
ถ้ามีฮิริฮิริโอตตัปปะแล้วนี่และชอบศีล
อืม มันเกื้อกูลกันได้ล่ะ
ค่ะ
ธรรมนี่สิเกื้อกูลกันหมดเด้
โยมแม่ก็มีศีลอยู่เดะจ้ะ
เอาก็มีก็บ่ได้ว่าบ่มีเด้อล่ะ ศีลข้อหนึ่งก็ยังดีกว่าบ่มีศีลแม่นบ่แม่ออกหน่วย เออ นั่น รักษาศีลข้อหนึ่งก็ยังดีกว่าบ่มีศีลก็แล้วกัน สองข้อก็ดีอยู่ สามข้อ สี่ข้อ สี่ข้อครึ่งก็ยังดีอยู่ อีกครึ่งหนึ่งไว้พุ่นล่ะ ตอนเฮ็ดบ่ได้พุ่นล่ะ จังไดสัจจะนั่นที่ตั้งไว้นั่น อุดมการณ์นั่น เมื่อเฮ็ดบ่ได้ มันเมื่อเฮ็ดบ่ได้แล้ว สัจจะนั่นมันสิเต็มพอดี มันสิเฮ็ดได้ มันจะระลึกขึ้นมาเพราะว่า อู้ เฮาได้ตั้งสัจจะไว้แล้ว เมื่อใดที่เฮาเฮ็ดบ่ได้สัจจะนั่นมันสิเต็ม ศีลสัจจะมีไว้เพื่อหยัง ศีลสัจจะก็คือสัจจะก็คือความจริง ศีลจริงๆอะนะ
ค่ะ
ศีลจริงๆนี่จะไปทำลายศีลปัตตปรามาสได้ บ่ต้องไปสมาทานเวลาทำบุญก็ได้ เพราะว่ามันตั้งอยู่ในจิตแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันมีความเกรงกลัวหิรินะ เพิ่นเรียกว่าหิริโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาปกรรมที่ว่าเฮากระทำลงไปแล้ว เฮาจะต้องได้รับผลของมัน
เป็นเป็นมื้อเป็นเว้นมานี่กะคือต้องระลึกถึงอะ
อืม
และชีวิตประจำวันน่ะที่ชีวิตละเอียดเถิดก็ต้องระลึกถึงอะ
อืม ก็ดีแหล้วเนาะ มันนี่จาคะบัดนี้ จาคะออกสิ่งใดบ่ดี
แต่ว่าก่อนสิเฮ็ดก็ ก็คิดอยู่เดะค่ะ มันจะต้องมาตามก่อนทุกอย่าง แต่ว่ามันก็จั่งใดล่ะ หน้าที่โลดเนาะ
โอ้ก็หน้าที่ก็ธรรมดา ละเลยต่อหน้าที่การเป็นภรรยามันก็บ่ดี
หน้าที่
<laughs> แต่ว่าเฮาก็โดนๆเฮ็ดเทื่อนึงเอา ถ้าเฮ็ดดุหลายมันก็เป็นนิสัย มันก็ได้รับ ได้รับอยู่ แต่ว่ามันบ่ บ่หลายส่ำฆ่าคน
ติดเป็นนิสั
อืม เพราะว่า
กายติดเป็นนิสัย
เฮ็ดดูมันชิน เพิ่นถึงว่าบ่ให้เฮ็ดดูนะ สิ่งใดที่มันบ่ดีก็โดนๆเฮ็ดเทื่อนึง ก็เฮ็ดจั่งใดปากท้องเนาะ เราก็ต้องหาอยู่หากินธรรมดา ผู้เพิ่น มีรายได้หรือว่า เพิ่นเป็นข้าราชการเหมือนโยมแม่วณิพานี่ก็ ก็ดี เพราะว่าในยุคนี้มันในเรื่องของอาหารมันก็ตลาดก็ได้เนาะโยมแม่เนาะ ไปซื้อไก่ซื้อปลาที่มันตายมาแล้วมาเฮ็ดเอา
แต่ว่าก็เฮ็ดแบบมีปัญญาก็ดีเนาะค่ะ
อืม อืม ทุจริตสามนี่ที่ว่าสำคัญ ตัวแรกก็ผ่านไป กายทุจริตเท่านั้น ต่อไปก็วจีทุจริต วาจา เฮาก็บ่ได้พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบปานใด
วจีสุจริต นี่แปลว่าอะไร
วจีไม่ต้องถามมหาปานนั้นนะเพิ่น เป็นมหาเนาะ อาตมาบ่ได้มหาเนาะ
อ๋อ <laughs> ใจก็ได้คือกันนั่นล่ะ
อืม วาจานี่นะ วาจาทุจริต
อ๋อ
วจีทุจริตก็คือการ
มันก็คือกันบ่
อืม บ่
คำพูด
คำพูด วาจา วาจาทุจริต วจีนี่นั่นมโน มโนทุจริต มโนนี่เป็นใจ การคิดบ่ดีนะ คิดประทุษร้าย
ค่ะมโนคือความคิด
มโนนี่
วาจาคือคำเว้า
อืม วาจา วาจานี่มันจะขอมาใน ขอมุสา มุสาวาทา การพูดขี้ตัวนี่นะ ขี้ตัวพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ เฮาก็บ่ค่อยพูดส่อเสียดเขา ธรรมดาแล้วคนเฮาถ้ามีโทสะ จังหน่อยมันก็เพียงใดมันสติบ่ทันมันก็ต้องธรรมดาหลุดเป็นธรรมดา
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่ากันแต่ว่าก็มาตั้งใหม่เอา โอ้มือข้างหน้าเฮาสิสำรวมขึ้นกว่าเก่า
ไป
สติมันจะไวขึ้น
ค่ะ
อืม แล้วก็ตัว มโนทุจริตใจนี่ก็คือคิดบ่ดีคิดประทุษร้ายผู้นั้นผู้นี้นะบ่พอใจผู้นั้นผู้นี้ เฮาก็พยายามเพียรละเอา เฮ็ดจั่งใด อยากนอนแล้วดิ ห้วย ตัวสิสอดแจ้งซั่นน่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิมีงานเฮ็ดอีกอยู่
<laughs> โอ้งานอีหยัง
จ้ะเอางานหยังซั้น
เอาจักแล้วเพิ่นสิเทพื้นบ่
พื้น
โอ้พื้นก็บ่หลายดอกมั้ง โยมหลาย
ขอเวลา
ขุดน้ำบ่อก่อศาลาย่อขาผู้เฒ่าเนาะสร้างบุญบารมีเพิ่นว่า เออ อาตมาก็แต่กี้ก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ เออ คุมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง อยู่เทิงภูก็ภาวนาอย่างเดียว ย่างจงกรม นั่งสมาธิ งานหลายก็ไปหาเห็ดเท่านั้น เห็ดออกก็ไปหาเห็ดแหน่ <laughs> เห็ดหลาย แต่ว่าการไปหาเห็ดนี่มันก็ต้อง เสียงเถื่อน มันเลยถึกใจดีในจะทากเอ้ยในจะสร้างเอ้ยนี่ มันหลายสิ่งหลายอย่างถ้าเขาป้าไปนี่ต้องมาต้มเปลือกไม้สงเลยเพราะว่าหยังถ้าฝนตกใหม่ๆจังซี่มันจะเป็นหอสร้าง เป็นพื้นเต็มโตเลยเป็นพื้นคัน
อ๋อ อันนั้นเอิ้นว่าหอช้างบ่คะ
อืม
เออ
เป็นพื้นแดงเป็นเออ
ที่ขน้อยลง ลงจะพูดเที่ยวเที่ยวแรกนั่น
อืม
เป็นเป็นพืชเป็นพืชเป็นพืชเป็นแบบ
พอสร้างนี่มันจะเหี่ยวจะขี่ใส่น้ำเนี่ย
อ๋อ แล้วกินกินห้างไหมเหรอคะ
ฮะ
ดี
ต้มน้ำปาดอาบนี่นะ ต้มน้ำเปลือกไม้นี่ไหมเปลือกกระโดนเปลือกเมฆนี่นะ
อ๋อเพื่อ
แล้วก็หาสมุนไพรจักมันยังแน่แล้วสาวๆมาก็ต้มแล้วก็สงนะอาบ
อ๋อ
เพราะมันจะคลายการคัน เพราะว่าถ้ามันเป็นแล้ว อาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้วมีเซาคันได้
อ๋อขน้อยเป็นสองเดือนแต่มียา
ขึ้นไปใหม่ๆนี้จะเป็นเรื่องของ
สบายค่ะ
เป็นหนอง เป็นแผลแล้วมันจะเป็นหนอง ลามออกลามออกต้องเอาไปฉีดวัคซีน นิดหน่อยนี่ขาเราเปื่อยนี่ ไปฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนเพื่อต้าน ไวรัสพวกนี้นะมัน มันบ่เซาเด้มันจะลามออกไปเรื่อยๆสร้างนี่ก็อันตรายนะ อยู่ไปอยู่มามันจะเป็นหอเป็นคันเป็นตีนใหญ่จังซี่นะตีนหนาๆนี่นะ
หวนแม่ไป
คันน้ำมือ
ถวายยาเจ้าค่ะ
มันจั่งซี้เลย
เอาเอาขึ้นไปเทิงหันหาขวดหนึ่งหกขวดที่หกผู้ขาก็เอาใส่ในหันไว้
เออ อืม
ถวายยา
กลับลงมาได้ฉีดยา
อืม
เขียนได้ไปฉีดยา
<laughs> ถ้าโยมขึ้นไปบ่บ่เคยสัมผัสกับสร้างนี่มันสิเป็นโรคอย่างนี้เลย คนแถวเลยก็เป็นหลายเขาจะต้องไปฉีดวัคซีนเขา
อ๋อต้องมีวัคซีน
อืม
เพราะว่าขนาดขนาดน้ำมัน
บ่บัดนี้ อั่น ผู้เลี้ยงช้างนี่บ่เป็นบ่คะ
อ่า อ่ามันละ เวลา เจอน้ำเย็น
เป็นรู้แหละโยมแม่
พวกควาญช้างจั่งซี้ หรือช้างบ้านช้างป่าบ่
มันบ่คือกันเด้ เพราะว่าควานช้างบ้านเนี่ยเขา ทำความสะอาดมันดุนะถูแฟบถูหยังให้มัน
เออ
แต่ว่า
แต่ว่าลมแม่
ช้างป่านี่ บอกง่ายๆมันมีเสืออยู่ในป่าดงดิบมัน
อืม
มันเป็นป่าดงดิบป่าใหญ่แล้วก็เสือมันจะมีอยู่ต้นไม้เป็นพิษเด้ ซูนมันนี่ตับโลดเด้ เฮ้ยใส่สบงเข้าไปนี่ตับขาเออโลดเลยนะ มันดาดนะหันช้างเขาว่า บักสร้างง้อนี่แฮงคักโอ้ยหันสร้างง้อหั่นเป็นน้ำตีนก็ยังไดโนเสาร์นี่ โอ้ยซูนบ่ได้โอ้อาจารย์ว่า <laughs> โอ้มันเจ็บอีหลีเลย